สำหรับ FC ท่านใดติดตามรายการดวลเพลงชิงทุนอยู่นะครับ จากเทปล่าสุดที่ผ่านมากับแชมป์ 32 สมัยคนล่าสุดในรายการนะครับ เป้ 32 สมัย หนุ่มยอดกตัญญู ซึ่งเป็นลูกชายคนเล็กของครอบครัว ผู้สร้างกำลังใจและเป็นเสาหลักของครอบครัว ฝ่ามรสุมชีวิต และกลับมาฮึดสู้เพื่อความฝันอีกครั้ง กับร้านเย็บผ้าและเป้ สู้จนสุดใจ สุดความสามารถ และสามารถคว้าเงินทุนไปปิดหนี้ค่าทำนาให้กับพ่อกับแม่ได้สำเร็จแล้วนะครับคุณผู้ชม เพราะพลังเสียง ความสามารถในการร้องเพลง และยังไม่มีใครสามารถล้มแชมป์อย่างเป้ได้นะครับ และตอนนี้สามารถหมุนวงล้อ และสามารถคว้าเงินแสนได้เป็นผลสำเร็จนะครับ และมียอดเงินสะสมจากรายการไปแล้วทั้งสิ้น 715,000 บาทนะครับ และจุดมุ่งหมายต่อไปของเป้ก็คือ อยากสร้างบ้านใหม่ให้กับครอบครัว เพื่อให้คนในครอบครัวอยู่อย่างสุขสบายมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ช่วยลุ้นและช่วยเชียร์ให้กับเป้ป้องกันแชมป์ให้ได้หลายๆ สมัย และส่งกำลังใจให้กับผู้ท้าฝันคนใหม่ ที่จะเอาเสียงร้องมาเป็นทุน เวทีของนักสู้ฝัน ให้คุณเอาเสียงร้องมาเปลี่ยนเป็นเงินทุน ติดตามและเป็นกำลังใจได้ในรายการดวลเพลงชิงทุนได้เลยนะครับ และนี่ก็คือการป้องกันแชมป์คนล่าสุดในรายการ นั่นก็คือเป้ หนุ่มยอดกตัญญู ล่าสุดที่ผ่านมานะครับ ขอแสดงความยินดีกับเป้ด้วยนะครับ หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดข่าวใหม่ฉับไวทุกวัน ติดตามได้ที่ NSP 198 สวัสดีครับ